มา เล่นกัน เล่นกันไหม เล่นกันเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยเงี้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 ย สวัสดีค่ะ น้องเมริด้าใช่ไหมคะ หนูชื่อเมริด้าใช่ไหมคะหนูดมอะไรเหรอ ไม่ค่อยได้ลงมาใช่ไหม ถ้าหนูดูหนูดูโอ้หนูดูหนูดู นี่ใครเอ่ย ลูกใครเอ่ย ดูทำหน้าทำตาหนูง่วงเหรอลูก น้องง่วงนอน น้องง่วงนอน หันหน้าไหนแล้ว หนูง่วงเหรอลูกอ่ะมานี่มานี่มานี่ ง่วงนอนแล้ว ไม่เรียกหนูลงมาทำไมอะหนูนอนอยู่นะ นอนอยู่ใช่ไหมลูก ฮัลโหล แบบ แอะ ตื่นยัง ตื่นยัง นอนอยู่ เงี้ยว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  น้องเมริด้าคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ฝันถึงอะไรอยู่คะ